สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปหาลูกค้านะครับ ที่เพิ่งรับรถสดๆร้อนๆเลย อยากรู้ว่าเป็นใคร ตามผมมาเลยครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
มาขึ้นรถ ครับ สวัสดีครับพี่สัญญา ครับ วันนี้ก็มาพบกับลูกค้าของเราเพิ่งรับรถไปสดๆร้อนๆนะครับผมก็คือพี่สัญญาบุญด้วยลานนะครับเพิ่งรับรถเป็นตัวรุ่น B27 นะครับผมเป็นรถแทรกเตอร์เข้าร่องขนาด 27 แรงม้านะครับพี่สัญญานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับไร่อ้อยนะครับผมสิ่งที่ พี่สัญญาไว้วางใจสยามยนต์และเลือกใช้ ตัวแทรกเตอร์คูโบต้าเนี่ย คือ ทำไมพี่สัญญาถึงเลือกใช้ครับผม
ก็รู้สึกว่าของคูโบต้ามันจะใช้คือได้กับงานของที่ผมทำอ้อยอยู่คือผม เอามามุดร่องอ้อยเพื่อตีใบครับเพราะว่ายี่ห้ออื่นเขาไม่มีคือคูโบต้าเนี่ยคือมันได้สเปคคือเข้าได้อะไรได้ครับผม
ระยะในการกลับหัวงาแคบ
ครับครับระยะร่องก็เข้าได้ครับ
ในฐานะที่พี่สัญญาเป็นเกษตรกรไร่อ้อยเนาะ
ครับ
พี่สัญญาเนี่ยมี แนวคิดและวิธีการยังไงในการดูแลรักษาผลผลิตของเรา
คือการดูแลผลผลิตของผมก็ผมไม่ได้ทำมากนะครับผมก็ทำพอประมาณไร่นะครับถ้าทำมากแล้วการดูแลมันจะยากของผมก็การดูแลก็ คือ
ที่เราไหว
ครับตามที่เราไหว
ที่ ตามกำลัง
ครับครับถ้ามันมากเกินมันทำไม่ไหว ไอ้ผลผลิตของเราก็จะได้น้อยครับผมแล้วก็ การ ไอ้ลงทุนมันเยอะมันก็ไม่สมดุลกันครับ
แรงงานอะไรอย่างนี้ก็หายากเลยเนาะทุกวันนี้เนาะพี่
ครับ ครับผมใช่ครับ
ถามหนึ่งก็คือ สำหรับสิ่งที่พี่สัญญาจะฝากถึงเกษตรกรยุคใหม่ๆที่เขาแบบ เริ่มสนใจอาชีพเกษตรกรสิ่งที่พี่สัญญาอยากแนะนำหรืออยากฝากถึงเยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจอยู่เนี่ยอะไรบ้างครับ
ก็คืออันดับแรกคือเราก็ต้องศึกษาว่าเราจะปลูกพืชอะไรศึกษาก่อนศึกษาแล้วค่อยถามคนที่เขา
มีประสบการณ์
มีประสบการณ์ครับแล้วก็ค่อยทำทีละน้อยละน้อยนะครับ ค่อยๆทำไปพอเราประสบความสำเร็จมากๆแล้วเราก็ค่อยขยับขยายอีกทีครับให้เพิ่มมากขึ้นไปครับ
ครับ นี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะครับขอบคุณพี่สัญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเกษตรกรไร่อ้อยนะครับที่อยู่จังหวัดสระบุรีนี่เองนะครับผมก็เพิ่งรับรถ
ครับ
ไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับสยามยนต์แทรกเตอร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ